ศาลเจ้าพ่อเกาะช้างวันนี้ลูกหลานมาขอพักอาศัยอยู่นี่นะครับขอให้รอดปลอดภัยนะครับ
สาธุ ปรับล็อก
ลืมถ่ายทำ บรรยากาศบนเกาะช้าง
อ๋อก็นี่ไงนี่กำลังเริ่มแล้วนี่ถ่ายทำแล้วนี่ถ่ายแล้ว
จะถ่ายเฮ้ย มาเบอร์อันนี้มาถ่ายมา
อ๋อ แต่ที่ยิงส่งอ้อยยิงขึ้นบรรยายเลยเอา
นี่
โอ้มีถนนละ
ปาดเบิ่งทางลงพี่น้อง เบิ่ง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  อุ้ยโอ้มีปตท.นำ
ธรรมดาที่ไหน
เอาเซเว่นก็มีนะปุย ปาด ไม่รอดนะครับ
เกียร์สามไม่ไหวอีก
หักศอกเลยครับ
ว่าหาย เกียร์หนึ่ง
ไม่ใช่เกียร์หนึ่งไม่ไหวนะครับ
จังหวะไม่ได้ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ นี่ครับดอยอินทนนท์ว่าชันแล้วตรงนี้ชันกว่าครับ
ดูรถกระบะดูรถมุมรวยดูโอ้ฟอร์จูเนอร์
ไม่ใช่
รถตามไปกรอยเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ มีฟอร์จูเนอร์
ใช่ไหม
เป็นมิตซู แล้วคนขับไม่ค่อยรู้เรื่องคงรถตัวนั้นมันมีเกียร์นั่นอยู่แล้ว
อ๋อมีเกียร์ซีนะเกียร์โฟวิน
เกียร์ช้านะเกียร์ดูด ตบเกียร์ออโต้แอบรู้จะอะไรว่าถ้าเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ตบเข้าเลย ดูดีๆนะครับทางลาดชัน
อ๋อ
ดอยอินทนนท์ว่าแน่ยังจิ๊บจิ๊บนะครับ
วันนี้ไปอยู่คันซอมโอ้เนาะเสียชนะ
ดอยอินทนนท์ว่ายาวๆตรงนี้แน่กว่าครับ ไอ้บูมทำไมเลือกมาพักไกลเท ปาดบึงเส้นทางพี่น้อง โอ้ยเนาะ ว่าสิมาเซเว่นกูบ่กล้ามาเลยวันนี้
บันทึกการเดินทาง
งดการเดินทางนะครับ โอ้ยตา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 ย ลาดชันอะไรขนาดนี้
มันอยู่บนเกาะเนาะมันก็ต้องทำทางข้ามเกาะ คันนี้ไปแล้วคันนี้จะไปแล้ว
อันหน้าออก เดี๋ยวมันเปิดให้
เกือบไม่ได้เกือบไม่รอด
เออ
ทำรองเท้าถ่ายทะเบียนรถได้ด้วย เดี๋ยวเราจำทะเบียนไม่ได้
1365
เป็นไงเสียวไหม โอกาสเป็นเดี๋ยวมาด้วยลื่นนะน่ะ
ตราด
บต ตอนจับก็ขึ้นตรงนี้ บต1365
เมื่อวานไม่ได้ซื้อขากลับไปมาซื้อเรื่องบานมา
เออมีเหล้าขาวสักปิ๊ก
ไม่มีครับ
ว้าว
เอากี่ชุดครับ
มันชุดละ
50 บาทครับ
เอาบัตรสองไปมีเงินอยู่100
เอาสิ
มะม่วงดองก็อร่อยนะดองเองน้ำดอกไม้เหมือนกันน่ะลองชิมได้ไม่เอาไม่เป็นไรลองเปิดลองชิมดูอ่ะ
โอ้คนหลายเลยครับชิมกับเบิร์ดแต่เนาะผู้ละหนึ่งผู้ละหนึ่งนั่น
เอาเนี่ย เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นมีปัญหา
อ๋อ
อืม
กินได้นะเปิดเลยเนี่ย
ให้ภูมิชิมก่อน
ดองเองเนี่ย3 วันแล้วนะ
กินได้แล้วใช่ไหม
กินได้แล้วครับ
โอ้สงสัยกินไม่ได้หรอกครับ
อ๋อเบิ่มบาน
นี่
เออยับจะนับ
นอกมาก
มะม่วงสวายดองสวายดอง
ลองชิมเลยครับชิมเลยไม่หวง
สบายดองสบายดองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิมเยอะหมดนะเว้ย
สวายดองสวายดอง
น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้
ของซื้อของขายเฮ้ย
ไม่เป็นไร ผมดองเอง
อืม
พ่อค้าใจดี
ขอให้ ไม่เป็นไรขอให้เฮงอยู่แล้วครับ
ไม่เปรี้ยว
นี่บอกฝรั่งว่ามะม่วงแกวินเวียนศีรษะ
ใหญ่ปรังก็ได้ใหญ่
เออคือตะเด้งรึงเลยเนาะ
มาจากไหนเนี่ยศรีสะเกษหรือสุรินทร์ครับ
สุรินทร์
สุรินทร์ครับโอ้งั้นกินตุลาเก่งนะ ก็มีเพื่อนอยู่โหสุรินทร์เนี่ยไม่ได้เลย
เออ
เขาขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อเป็นไงรสชาติ
ขึ้นชื่อเลยใช่ไหม เออ
น้ำดอกไม้น่ะดอง
แล้วตราดนี่กินก๋วยเตี๋ยวยังกตราดนี่กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยกระเตียวกระเตียว
อะไรนะโอ๊คพูดดิ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวยัง
ก๋วยเตี๋ยว
อร่อยนะของตัดเดียวอร่อยหลายอย่าง
ใช่ไหม
กะปิก็เนี่ยของแท้มันสุดแดนบุรพาแล้วมันติดกัมพูชาแล้วเนี่ย เก่งมันพูดกับกัมพูชารู้เรื่องไงมันก็โอ
อืม
เคอะ
เอาแล้ว อันนี้ซ้ำนี้มันสิพ่อจิ้มบ่ล่ะ
ไม่จิ้มหรอกกินแค่หายเมา
บ่
โอ้ยเอ้ย
บ่นี่ของเพิ่นแซ่บดิ
อ๋อเนี่ยนี่มีทั้งกะปิทั้งน้ำปลา กุ้ง ครบอ่ะ
ไปฟ้าว
เอาไม่พอ
ไปก่อนเลย
เอาไปอีกอันก็ได้อ่ะ
อ่ะแถม
ไปก่อนเลยเดี๋ยวเดินตามไป แรงว่ามาเยอะต้น
เออคือจะแตกอยู่เนาะ
แกเมาเรือครับ
แกเมาครับแกเมา
แกเมาเรือแกเมาแกเมา
เดี๋ยวเมาเอาเมา
อะไรเมา
ฮัลโหลยูฟรัง
จริงๆครับไม่ใช่ว่าหรอกเมื่อวานนี่โอ้โห อ้วกกันเพียบอ่ะ
ใช่ไหม
อ้วกเพียบ
อันนี้
แกเมาเรือแกเมาเรือ
อันนี้เราเข้าไปลึกไหม
ไหนฮะ
นั่งเรือไปไกลไหมครับ
กลับไกลครับเพราะว่าต้องไป ห้าหมู่เกาะว่าวะไปกี่เกาะครับ
ครับมันทั้งวัดน่ะ
ไปอีกเกาะใช่ไหม
ฮะ
ไปเกาะตรงไหนที่เขาพาไปดูเนี่ยพวก
ตอนเนี้ยเดี๋ยวแนวเกาะลังเนี่ยเกาะสวยๆนะที่เขาพาไปเนี่ย
อ๋อใช่ไหม ประมาณกี่นาทีครับ
โอ้ยว่ากัน
ใช่ไหม
อย่างเร็วก็เรือไม้ก็เป็นชั่วโมงนะครับขอบคุณครับ
บอกเขาได้เลย
เกาะกะเกาะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วนะครับ
ครับ
กำลังจะไปขึ้นเรือแล้วนะครับอ๋อเราตื่นนี่เอง
เราเสื้อดำเฮ้ย เราใช้ลำนี้ไหม
ลำนี้ใช่ไหม ชื่อลำอะไรนี่
เพิ่มพูนทรัพย์
ฮะ เดี๋ยวชมอย
นี่เราตามเรือเพิ่มพูนทรัพย์
นี่เอง อันนี้ขแมรหรือซีม
ไทยครับ
จม ขแมรหรือซีมไทย
ผมคนเขมร
เออตัดซีม
เขมรกรอม โนขังลือกีมันเท่านั้น ทำความเคารพด้วย ทำความเคารพด้วยไง โอ้ยน้อถือบาป
ไม่กลมชน
ทำความเคารพ
เออสนอมสนอม
สุดยอดเลยนะใครขึ้นมาไม่ทำความเคารพเจ็บ
เออ
นักเลงอ่ะ
ต้องก้มไม่ก้มไม่ก้มเดี๋ยวไม้เดี๋ยวชนไม้หัก เออ
ต้องทำความเคารพตลอดอ่ะ อันนี้
ใหญ่เกินเลยหนูนะ
ฮะ
ใหญ่น้องปรังเกินเลย
เอ๊ะ มันเองนะเต๊ะเต๊ะ
อ๋อก็เคยใหญ่กันเนี่ยนึงใหม่เนาะ ก็เลยสว่างง่ายบ่ อะสว่างง่าย สว่างง่ายบ่
เด็กยา
โอ้นี่ โอ้หยับอะไรปรัง วังตู
ยังไม่เมา
เออ
ไหนเรา สว่าง แกสว่าง
แกสว่างแกสว่างปรับกีแต่แกสว่าง
แกสว่างเอาไหม
เออเขมรใหญ่ปรัง
ลูกขอหน่อยอ๋อขอเปรี้ยว
อ่ะเขากินแล้วก็กินกับเขาไป
เอออันไหนๆเขาก็กินแล้ว
อาบูมา เออ ไงโอ้ยไง
โอ้เด้อโอ้
ลงเรือชูชีพให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้จับแพเลยครับ ใช่ครับ เราปรับได้หมดเลยครับ ใส่ไปเลยนะครับของขึ้นได้เลย ได้แฟนผมก็ผมเราก็ปัดขึ้นไปข้างหลังให้หมดเลย ปัดให้หมดเลยครับ ปัดขึ้นให้หมดเลย เตรียมตัวได้เลยนะครับ
ไปแล้วครับมาดำดูปากการังนะครับ ฝรั่งลงไปก่อนครับ ฝรั่งลงไปแล้วคนไทยยังอยู่ข้างบนหมดเลยครับ
กลับมาเราจะผ่านทางได้เลยนะครับอยู่ข้างหลังนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ห้ามไปเหยียบบนหินเดี๋ยวเราจะมีแขกมานะครับตรงระวังนะครับโอเคครับ
ห้ามไปเหยียบก้อนหิน
นะครับลงบันไดท้ายเรือ
ห้ามไปเหยียบก้อนหินนะ เดี๋ยวกลับมากลับขึ้นบกจะได้กินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
ลูกค้าท่านไหนว่ายน้ำไม่เป็นมา เราว่ายน้ำไม่เป็นกี่คนครับ ทั้งหมดมา เดี๋ยวผมจะให้จับ
บ้าน
เต่าร้อย
โอเค
45 นาทีนะครับ
ล็อกด้วยล็อกด้วยครับเอาข้างหลังล็อกด้วย
เอาเข้าดากนี้
ข้างหลังหลอกด้วย
ก็นิ่งมันจบกันเลย
อ๋อมือปากการังไงเนาะ
เฮ้ย
พี่เคย
ก็มีอีกาด้วยบอก
นะ เออว่ะ ที่มันซีไว้นี่เนี่ย
นี่มันจริงอ่ะหอย
มาทานเลยเดี๋ยวแดดมันจะออกมาจะเปียกทั้งหมดนะครับ
มันมาแล้วนี่นะ
อันนี้มะพร้าวกินมะพร้าวก่อนก็ได้นะอร่อยนะครับมะพร้าว
แดดมาแล้วแดดมาแล้ว
ไม่ต้องไปกลัวมันจะออกให้มันออกเลยท้องต้องอิ่มไว้ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเป็นลมนะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวด้วยผ่านไม่ผ่านนะครับ ลากว่าเอาแฉะๆหน่อยจะได้คลุกข้าวได้
จบนะครับ โอเค boat stop number 4 name ยักษ์ใหญ่ Island snorkeling stop 45 minutes number 4 โอเคครับ ไม่ชายหาดเราเล่นน้ำชายหาดได้นะครับกลับมาเราจะมีขนมว่างเลี้ยงอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค the last stop number 5 name Chanel Park stop 1 hour.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หาดศาลเจ้านะบาทหาดศาลเจ้า บาทสวัสดีครับแม่ เที่ยวหาดรุยก็รับตัวเลิงกุสีกระเตียวนะบาทสีกระเตียว
นู่นที่มันเลิกชายหาดดี
อืม
รู้นู่นเลิกชายหาด